บรรยากาศก่อนไปไลฟ์หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยก่อนจะได้ไลฟ์คิวดึกนู่นนี่นั่นสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตรงนั้น
อืม
อ๋อของของโอก็ดีเลยครับของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลย
เออเหมือน
น้องน่ารักมาก
ก็บอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างครับตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอโอโอแบบสบายมากครับก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบเออก็คือไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม อืม เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมครับร้อยล้าน
โอ้โหจะไกลบ้านผมไปดิบ้านผมอยู่แถวนี้
เหรอ
ครับ
เออ
อย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหมมันเป็นแบบ
อืม
โอ้เป็นระบบมากครับ
อืม
ก็ชื่นชมทีมเขาครับ
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะโอ้
อืม
ถ้ามีโอกาสครับก็ถ้าเขาชวนก็จะไป
เอา เอาของตัวเองไป
อืม
เราไปด้วย
ขาย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ยในเฟซบิดแต่แป๊บเดียวโซเอาได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเออ
ไม่เป็นรับบิดอ่ะ
เอาเราจะไปไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเองแต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อ
เรื่อง
โอลาลา
ไหร่ เออ
เออ
เทปหน้า
อี พี ใหม่
ยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอ้มีสิ
นี่ อี พีใหม่มาแล้ว
โอ้ล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี่จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะไร
เปอารักษ์ท็อปทศพลโอ้
อุ้ย
ใครอีก
ย
ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนังเสือแน
โอ้ย
หนังเสือแน่น่อน
โอ้โหรู้เลย ใช่ครับก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆแล้วผมแบบพา เสาร์นี้เลยเสาร์นี้
ๆเออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลยแล้วก็คือน่ารักมากๆเพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกันสามคนแล้วก็เออไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้าแล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยมีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลย
เออ
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
ไม่ใช่เออ
เออเอออึ้งอ่ะเออไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เฮ้ย
เออ